สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรับชม คลิปวิดีโอการจัดการความรู้ ด้านการบริการสารสนเทศและนวัตกรรมการบริการส่งเสริมการใช้ห้องสมุดอัจฉริยะ เพื่อเป็นเครื่องมือ ที่ช่วยเข้าถึงทรัพยากรการเรียนรู้ และการค้นคว้าของห้องสมุดประชาชนอำเภอสังขะ ซึ่งห้องสมุดอัจฉริยะมีเมนูหลักที่ใช้ในการสืบค้นมีเนื้อหาครอบคลุม ทุกสาขาวิชาสำหรับให้บริการแก่นักศึกษาครู อาจารย์ และประชาชนทั่วไป เพื่อช่วยในการส่งเสริมและตอบสนองการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล และขยายขอบเขตในการแสวงหาความรู้ใหม่ของเทคโนโลยี เพื่อการค้นคว้าที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับช่องทางการสืบค้นทั้ง 6 เมนูหลักกันค่ะ เมนูค้นหาอัจฉริยะ สามารถค้นหาหนังสือด้วยระบบ AI ใช้ในการสืบค้นหนังสือได้ตามความต้องการ โดยจะมีผู้ช่วย AI ช่วยค้นและประมวลผลชื่อเรื่องหนังสือเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกหนังสือได้อย่างหลากหลาย เมนูแชทผู้ช่วยเป็นเมนู AI ที่ช่วยค้น ห้องสมุดในการค้นหาหนังสือ แนะนำหนังสือตามความสนใจ ตอบคำถามเกี่ยวกับหนังสือ เมนูแปลหนังสือเป็นเมนูแปลภาษา สามารถใส่ข้อความที่เราต้องการแปลจากเนื้อเรื่องของหนังสือที่เราต้องการแปล เมนูสรุปเนื้อหาอัตโนมัติ เป็นเมนูที่ผู้ใช้สามารถเลือกรูปแบบการสรุปได้ตามความสนใจ เพื่อเข้าถึงวิธีการสรุปเนื้อหาตรงตามต้องการของผู้ใช้ เมนูแนะนำเส้นทางการเรียนรู้ เป็นเมนูที่ช่วยในการวางแผนการอ่าน ตามระดับความรู้ของผู้ใช้ และยังสามารถเลือกหมวดหมู่ตามที่ผู้ใช้ต้องการในแต่ละเมนู เพื่อช่วยให้ผู้ใช้เกิดทักษะในการวางแผนการอ่านได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้จริงกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษาสครอำเภอสังขะ มีความสนใจด้านภาษา จึงได้มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอสังขะค่ะ อ้าว มาใช้ห้องสมุดเหมือนกันเหรอ
อืมพอดีจะมาดูเรื่องการทำอาหารน่ะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกหนังสือไหนดี
พี่เบลรู้หรือยังว่าห้องสมุดเรามีแอปพลิเคชันแล้วนะ ครูบรรณารักษ์แนะนำมา ชื่อว่าห้องสมุดอัจฉริยะ เราสามารถสแกน QR code เพื่อติดตั้งแอปได้ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้พี่เบลสนใจเรื่องอะไรนะ
การทำอาหาร
หนูขอยกตัวอย่างนะ เข้าไปในคำว่าค้นหาอัจฉริยะ แล้วก็กดเข้าไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์ได้เลย
แบบนี้ก็ดีสิ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้เลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมา ใช้ห้องสมุดประจำอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับท่านใดที่ ว่างภารกิจการงานนะครับไม่มีเวลา หรือเวลาว่างจริงๆมีเวลาว่างก็มาอ่านหนังสือกันที่ห้องสมุดอำเภอสังขะ ของเรานะครับหรือท่านใดอยากจะค้นหานะครับ ห้องสมุดอัจฉริยะนะครับของเราก็มีนะครับโดยสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์หรือจะสแกน QR code ได้นะครับตามโทรศัพท์นี้นะครับสามารถกดเข้าไปอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากจะอ่านหนังสืออะไรนะครับท่านสามารถเข้าไปได้โดยท่านจะมีความรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่ากับความรู้นี่มันไม่มีวันสิ้นสุดเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับฉะนั้นก็สามารถเข้าห้องสมุดอัจฉริยะนะครับ สามารถที่จะรู้แล้วก็เข้าไปเว็บไซต์แล้วก็สแกน QR code แล้วท่านก็จะรู้ว่าห้องสมุดอัจฉริยะมีหนังสือมากมายแล้วท่านก็จะรู้ว่าชีวิตนี้ยังมีค่าเพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต
หลังจากที่หนูได้มีการใช้แอปไปแล้วนะคะ หนูสรุปได้ว่าประโยชน์ที่มีในแอปนี้ คือจะเป็นความสะดวกและความรวดเร็วในการค้นหาข้อมูล โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดหนังสือในเวลาที่เราเร่งรีบ หรือว่าเราอยากได้ข้อมูลณเวลานั้น เราสามารถเปิดแอปและค้นหาข้อมูลหรือไม่ก็ เปิดโหมด ที่เราต้องการ ค้นหาวิชานั้นๆ
สวัสดีครับจากผู้ใช้แอป AI นะครับแอป AI มีประโยชน์มากมายหลายอย่างนะครับที่รวบรวมไว้ในแอปแอปเดียวนะครับและแอป AI สามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องราวมากมายมารวบรวมไว้เราสามารถ ค้นหาเกี่ยวกับข้อมูลที่เราอยากรู้ได้จากแอป AI นะครับ
สวัสดีครับ จากที่ใช้งานจริงนะครับ แอปนี้เป็นแอปที่สะดวกมากนะครับ ยก ห้องสมุดมาไว้ในมือถือเราเลยนะครับผมรวมความรู้ต่างๆไว้ในนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีผู้ช่วยของเราเป็นผู้ช่วย AI นะครับ สามารถตอบคำถามประวัติศาสตร์หรือว่าต่างๆ ความรู้ต่างๆ พื้นฐานในนี้หมดได้เลยนะครับประมาณนี้ครับ
ติดตั้งแอป เพียงแค่สแกน QR Code